เนี่ยลูกสมรักมันไม่ได้ทำอะไรเลยมันเป็นอย่างเงี้ย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับตอนนี้เราก็อยู่กับช่องเกมเมอร์นะครับ
ซื้อบ้านซื้อรถ
อยู่กับเกมเมอร์นะฮะ เกมเมอร์ของเราวันนี้เกมเมอร์ของเราจะ
ขอบคุณค่ะ
นั่งเฝ้าหน้าจออยู่แล้วครับตอนนี้
อันนี้บอกให้เท่าแก่หน่อย
วันนี้คุณ ลงเกมอะไรครับ
เท่าแก่เขาบอกพนักงานเคลมหลังคากับเซลล์บอยแต่ไม่ต้องทำแค่ละ2,000ไม่
วันนี้คุณลงเกมอะไรฮะ วันนี้คุณจะเล่นผ่าน เพื่อนที่อยู่ต่างประเทศไหมครับ
เดี๋ยวค่อยเล่นครับ
เดี๋ยวค่อยเล่นครับเขาบอกฮะตอนนี้น้องนิวนี่มีเพื่อน ถึงประเทศอะไรนะ
พี่
พี่ใช่ไหมเป็นรุ่นพี่ใช่ไหมอยู่ประเทศอะไรครับ
สวีเดน
อยู่สวีเดนนะฮะชื่อคุณมิสเตอร์นิว นิวเหมือนกันด้วย นะครับ อันนี้ก็เกมเมอร์ฮะเป็นเกมเมอร์นี่ครับ
เออน่าสนใจนะ
ก็นี่นะครับ ระบบ การเล่นเขาต้องพ่วงสองเครื่องนะครับสองเครื่อง
ได้เดือนละแสนเนาะ
นี่ฮะ
น้องเนวอยู่เฉยๆนะ
สองเครื่องเลยนะครับไม่ธรรมดานะฮะ
cutscene ก็นานเหลือเกิน
อายุเท่าไหร่ครับผม ตอนนี้กี่ขวบแล้วครับ
ก็นั่นแหละครับ
ตอนนี้ก็เพิ่งฉลองอายุ12ขวบไปเมื่อวันที่16ที่ผ่านมานะครับ อันนี้เข้ากะกลางคืนนะฮะเข้ากะกลางคืน ก็จะออกกะก็ประมาณตี 2นะครับ ออกกะตี 2กว่าจะอาบน้ำเสร็จก็ปาเข้าไปตี 3ตี 4นะครับ นะฮะ นอนตื่นอีกทีนึงก็นั่นแหละครับบ่าย 2บ่าย 3ครับนี่ฮะ ช่วงนี้นี่ฉันรักโควิดครับ
เอาจริงนะถ้าน้องมิวเขาตั้งช่อง YouTube นะน่าจะได้นะ
นี่บอกว่าจังใดก็ตอนที่โควิดมาใหม่นี่บอกว่าจังใดก็ฉันรักโควิดฉันรักโควิดอะไร เหตุผลที่รักโควิดเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าไม่ต้องไปโรงเรียนได้เล่นเกมครับพี่น้องครับ
เออเดี๋ยวเท่าแก่เขารอตังค์อยู่นะ
นี่ ฮะ ตั้งอะไรพี่ อันนี้ก็วันเสาร์ครับวันเสาร์ก็ นี่ครับ วันเสาร์ก็จ่ายเงินครับนี่ฮะจ่ายเงินอย่างนี้ครับจ่ายค่าแรงครับ จ่ายค่าแรงทุกเสาร์
เขต615 บุญ6
โอนเข้าบัญชีบ่ เลยบริการพร้อมเพย์ คุณอุ้ม
โอ้ my god
พร้อมเพย์
ไม่น่าเชื่อบังเกอร์5 ล้านจะได้ขนาดนี้
นี่ครับนี่ก็
ค่าเขาใจให้เข้าหุ่นบ่
อืม
นี่ก็อยู่กับ น้องนิวครับ ดูการ control นิ้วมือ
ยืมเบิกเงินพันใด
เล่นเกมเขาหน่อยสิ
เจษฎาชน
ปกติแล้วเราก็ เล่นเกมไม่เป็นนะครับปกติแล้วนี่คือโต๊ะทำงานนะ <laughs> ไม่ใช่โต๊ะเล่นเกม แต่วันนี้วันเสาร์ครับวันเสาร์กับวันอาทิตย์เป็นวันของเขาครับ
โอ้เวลาเงินเลยสีเจียวผมเลย
แต่นี้คือซื้ออะไรอ่ะ
อนามัยเลย ต้องอนามัยนะต้อง เจลล้างมือเลยนี่ฮะ ความปลอดภัยขั้นสูงสุดนะครับ ใช้เจลล้างมือนะนี่ ตอนนี้ก็
เบิก 500
ใครที่ เข้ามาก็ล้างมือนะครับ
500ไง
นี่คืออะไร เราจะสู้ภัยโควิดไปด้วยกัน และเราจะชนะไปด้วยกันพลตำรวจตรี
โอน
ปิยะตะวิชัยนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะฮะ สนับสนุนนะครับ
ตามคนโอนอยู่นี่ฟรีล่ะ
หักเรื่องไฟ
นี่ครับ
หักแล้วค่ะ
อันนี้ก็ทยอยมารับเงินครับ
จะเฝ้าหัก
เรียกบางหันก็บ่ได้หักอาทิตย์ก่อนก็บ่ได้หัก
แต่จะเฝ้าหักก็ยังบอกอยู่ดี
นันทวัฒน์ 600ชินพงษ์500เจษฎา600
มีการต่อรองวะ อืม
เป็นหยัง
โอนให้
โอเคเป็นไข่บ่
มันสิฮู้น้ำมันบ่
ผู้ใด
มันเล่นเกมหลายมันนอนบ่อิ่ม
เขต
ฮะ
ไปถามมันเป็นไข่บ่เขตจักไข่กาวเท่านั้นวะ
มันนอนบ่อิ่มมันเล่นเกมหลายอยู่โรงพยาบาล
อืม
เจ๊จะเฝ้าหักเรื่องของผมนะห่วย
หักไปแล้ว มันขึ้นบ่หลับบ่นอน
คือสิฟ้าวแท้
หักไปแล้วมึงก็ไปเบิกใหม่ตัวเนาะ
เบิกไม่แห้งหลายกว่าเก่าอีก
อุ้ยเบิกพันหาหักพันหาหมดเด้อ
ปวด
หัก 1,500มึงก็ไปเบิกใหม่1,500มึงก็
โอ้ยจะเฝ้าหัก เจ๊จะเฝ้าหักห่วย
บ่เฮาหักจังใด เดี๋ยวนี้บ่ทันได้หัก
เออแต่มัน หอดกายเครื่องไปมันสิเบิดสุดปลายทางแล้วนี่
เมดแล้วบอกว่ารถมึง
เดี๋ยวงวดเดี๋ยว2,500
เหลืออีก2,500
ว่าหัน5,500พุ่น
นี่ครับมีการต่อรองพร้อมห้ามหักครับ
ห้ามหักกันเนาะลูกน้องดีเด่น
ยิงอยู่มองเดียวอะไร
ลูกน้องดีดิ
ไม่ดีแล้วก็ปล้นเงินว่านเนี่ยไม่ใช่ข่อยเอาเงินมาใส่หนีจะได้ปล้นหนี
เป็นหยัง
แล้วลงมันมารับเงินมันมาคู่เอา
คนก็สร้างเนาะท้องก็อยู่นำอยู่ไว้
ท้องกับสินหนึ่งแหวนอีกเนาะเจ้โอ้ตายแล้วไป
นะลุกกันพอดี
ของเฮาหลุดไปเลย
ลุกกันพอดีบ่ต้องยาก
นี่ครับ
โอ้ของผม
ตกเงี้ยมาแรงกับมารับเงินกันแบบนี้แหละครับเขามารับเงินกัน
ทั้งท้องทั้งแหวน
ตอนนี้ทางศิลป์นี่จากเคยรับ2คนบัดนี้ก็เหลือคนเดียวแล้วลูกชายก็ไปอยู่น้ำปู
110 บาท
รับฟังนู่นก็ต้องมาจ่ายฟังนี่เลยบัด
เมียน
นี่
ไม่ค่าอะไร
ครับ ใช้บริการไปเท่าไหร่แล้วนี่
ใช้บริการ210 บาทข้ามมาตั้ง10 บาทเด้อ
มันยังตรงข้าง
จะเอามาให้นี่ล่ะนี่
นี่กัน ว่าหันก็ไปคู่ฟังนู่นว่าอัน
เบิ่งด้วยแม่ค้านี่เบิ่งแม่ค้าแน่นี่เบิ่งแม่ค้าแน่นี่แค่10 บาทลูกน้องนี่
เขาก็ทำมาหากินเนาะ
เดี๋ยวหาที่ก็เกินหาที่
ว่าหันก็ไปคู่เจว่าจะพึ่งหักว่ามาคู่แม่ค้าว่าจะพึ่งเอา10 บาท โอ้ ทยอยมาเรื่อยๆครับใกล้จะหมดแล้วแหละเหลือไม่กี่คน อันนี้ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น จ่ายค่ากินค่าอยู่ นะครับค่าแบบ ของที่ซื้อมาเนี่ยฮะพนักงานก็จะมาซื้อเอาในนี้ครับ
20 บาทจ้ะ
ก็จะมาเอาในนี้นะ
12 มื้อบ่
มา ไม่ต้องออกไปซื้อข้างนอกครับก็จะซื้ออยู่ตรงนี้นะ
ว่าเอากาแฟมาขายผมมาผมกินได้กาแฟ
นี่ก็ไม่มี เนาะกาแฟกระป๋องเนาะ
เออกาแฟของเพราะว่า
เดี๋ยวเสี่ยวกาแฟกระป๋องมาไว้อยู่
มันกาแฟนะผมจะ
มันงบประมาณนะ
แต่ว่าเดี๋ยว
กะสิคือเก่าเดี๋ยวก็
กระป๋อง15 บาท
มันบ่มีแพ็คหน่อยมันจะแพ็คใหญ่อ่ะ
เออนั่นแหละเดี๋ยวค่อยไปซื้อมาไว้
ผมก็กินอยู่ตลอด
แมนแมน
สองก็กินครับผม
แมนเดี๋ยวสิซื้อมาไว้อยู่ กาแฟกระป๋องไง กาแฟเบอร์ดี้อ่ะ
ผมก็กิน
เบอร์ดี้กาแฟดีกินทันทีขี้ทันควัน
สีเขียว
<laughs> สีเขียวบ่
สีเขียว
สีเขียวกับโรบัสต้า
เนกาแฟนะ
ก็นั่นละไอ้มันเป็นโรบัสต้าไง ถ้ากาแฟแดงมันเป็นไอ้นี่ซื้อ
กาแฟสีเขียว
ครับ
นึกว่าพากันกินไอ้นี่ไหมไอ้
เบอร์ดี้ก็กิน
บ่ไอ้ของอันเรียบร้อยครับ ไม่น่าจะเหลือใครแล้ว พี่เกมาเอาไปเลยเด้ หมดแล้วครับ ไม่มีใครละกลับบ้านกันหมดแล้ว นะ เดี๋ยวพาออกไปดูข้างนอก ครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดครับ วันอาทิตย์ พรุ่งนี้ก็จะหยุดนะครับพรุ่งนี้วันเข้าพรรษาใช่ไหม25เข้าพรรษา โอ้ เปิดไฟครับ นี่เป็นชุดเบรกเกอร์ที่บ้านตอนน้ำท่วมอ่ะ ตอนน้ำท่วมที่กรุงเทพอ่ะพื้นอู่มันสูงจากถนนนะใช่ไหมแต่น้ำท่วมอ่ะถึงตรงนี้นะ นี่ถึงระดับนี้ครับ นี่ถึงระดับ ใต้เบรกเกอร์พอดีโอ้ รอดตายครับตอนนั้นไฟ ไม่ช็อต ท่วมเลย เอาพันรับน้ำมูบ่ นี่ครับก็มารับกันเรื่อยๆมาทยอยมารับกันเรื่อยๆนะ นี่ก็ รถ ที่เข้ามาทำครับ สองคันนี้ ถ่ายให้เห็นตัวหนังสือไม่ได้นะครับ พี่ๆน้องๆก็คงจะรู้อยู่ นะครับ ถ่ายข้างหลังถ่ายได้นะ ถ่ายข้างหลังอย่างเงี้ยถ่ายได้โอ้คันนี้ไม่ได้เลยมีตัวหนังสือ <laughs> อันตรายครับอันตรายนี่นะฮะ คือถามว่ามันก็ไม่ได้ผิดกฎระเบียบอะไรหรอกครับแต่ว่า คือบางทีรถส่งซ่อมที่เป็น รถภายในนะครับรถภายใน นะ เราก็จะไม่อยากจะรีวิวให้เห็นนะครับ เพราะว่ามันเป็นคำสั่งนะครับ อันนี้นอนนาครับอันนี้นอนนา
นี่นอนนานะ
นอนนา
สบายนะ
อันนี้อยู่แบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ
ยังนาโมเดลบอกได้ไล่โควิด
ห้องฮับก็มีให้อยู่แต่เพิ่นบ่อยู่กันครับ
ยังบอก
ฮะ
บอกว่าไล่โควิด
โอ้ไรโควิด ดังไฟไรโควิด
สู้มือบอก
โอ้โยอันนี้หนึ่งข้าวเหนียวครับหนึ่งข้าวเหนียว
หนึ่งข้าวเหนียวขวดเด้อ
อันนี้อยู่แบบ บ่ต้องเสียค่าเช่า บ่ต้องเสียค่าเช่าเสียแต่ค่าไฟ อยู่แบบสบายสบายครับ เราอยู่แบบนี้มาจากปีแล้ววะ จากปีแล้วเฮ้ยผู้เฒ่า7 ปีเนาะ นี่ครับ นี่ฮะ ผมไม่ต้องจ้างรปภให้เสียตังค์นะครับ เพราะรปภผมก็อยู่ตรงนี้นะ หน้าที่เขาเยอะมากครับ ตื่นเช้ามากก็ต้องเอารถออกนะครับ รถออก ยังมือแรงดึกดื่นเที่ยงคืนไผไปไผมาต้องฟังเสียงให้ดีนะ <laughs> นอนฟัง ลงรถนี่มุ่งดีกว่าของเราอีกแล้วแต่ว่าเราอยู่แบบนี้มา7 ปีแล้วครับนี่ ห้องตะกี้ห้องว่าง ห้องว่างเราก็บ่ขึ้นไปอยู่ครับ เราอยากอยู่สิเราว่ามันจังเย็นดี ความหมายนี่บ่แม่นว่าบ่อยากขึ้นไปอยู่เลยมันอยู่สิมันสบายกว่ามันเย็นสบายดี นี่ครับ นอกบ้านก็มีกล่องมีหยังให้พร้อม เห็นหมด ติดยังไงก็ติด นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆ FC นะครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องนะ นี่รถคันนี้นี่ก็จอดสภาพนี้มา น่าจะ5 ปีแล้วครับ นี่อยู่ เมื่อก่อนอยู่ข้างในครับ เจ้าของเขา ไม่มาดำเนินการซ่อมต่อ รถคันนี้สตาร์ทเครื่องติดได้สบายนะ เป็นนิสสันเทียน่านะครับ ซึ่งเป็นรถที่มีราคาสูงมากนิสสันเทียน่านี่ นะ ตอนนี้ก็สภาพภายในก็ไม่ต้องไปถามแล้วครับ เละตุ้มเป๊ะหมดแล้วแหละ ถ้าจะกู้กลับคืนมา ก็คง เยอะแยะครับ เนื่องจากว่าเขารออะไหล่แล้วอะไหล่มันไม่มีของ ทีนี้เจ้าของเขาก็เลยปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้เลย รอแบบว่า พร้อมที่จะซ่อมเมื่อไหร่แล้วมั้ง ไม่รู้ว่าจะตอนไหนครับ ก็รถมันก็เลยต้องอยู่ในสภาพอย่างนี้ นะครับ นี่ อันนี้ก็เจ้าของเขาเอา คัสซีมันไปวางเครื่องใหม่นะครับ ไปวางเครื่องใหม่ ก็จะอยู่กันแบบง่ายๆครับ ก็อยู่กันแบบนี้ครับ นะ ไม่ได้ไปคุกคี ไม่ได้ไปคุกคี ไม่ได้ไปวุ่นวายกับ ฝั่งในเมืองนะครับ เราจะอยู่กันแบบบ้านๆเงียบๆเพราะว่าเราอยู่ชานเมืองนะครับ นี่ เขตทวีวัฒนานี่เป็นเขตที่ เป็นเขตรอยต่อนะ เป็นเขตรอยต่อระหว่างจังหวัดกรุงเทพมหานครกับจังหวัดนครปฐม นะครับ อยู่ติดกับอำเภอศาลายาแล้วนะครับ เขตทวีพัฒนา เฮ้ยมันมาอีกแล้ว ดูมันแลบลิ้นแลบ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  ดูมันแลบลิ้นแลบแลบไอ้เหยินนี่เหยิน เหยินมันมาอีกแล้ว โอ้ยไอ้เหยิน เหยินทำอะไรวะ เหยินมาทำอะไร โอ้ดูท้องมันนี่ ท้องป่องเลย เอาอะไร ฮะ เหี้ยมึงทำอะไร โอ้โหดูอ้วนมากเลย ดูท้องมันดิ <laughs> เหมือนมีลูกอะแต่มันไม่มีลูกนั่นน่ะ เออ มันไม่ได้มีลูกมันกินเยอะจัด นี่ นี่ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับสำหรับคลิปนี้ก็ เรียบร้อยแล้วครับ เย็นนี้ก็เก็บบ้านเก็บอะไรเรียบร้อยแล้ว นี่แหละบ้านผมครับ โอ้ที่บ้านนะ บ๊ายบายครับผม